สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า สิบ ปีนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เรามาดู คลิปนี้กันครับ คลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของโจทย์ปัญหา ของอะไรครับ สมการที่เป็นเรื่องของผลรวมของเลขเรียงกัน หรือผลรวมของจำนวนเรียงกันนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็อย่าเสียเวลาเลยดีกว่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งพูดบอกว่านะครับ ตามโจทย์เลยนะ จำนวนนับ สี่จำนวนเรียงกัน คำสำคัญคือคำนี้ครับ จำนวนนับ จำได้ไหมครับ จำนวนนับคืออะไร จำนวนนับถ้าใครเรียนเรื่องจำนวนเต็มแล้ว จำนวนนับคือชื่อเล่นของเผ่าจำนวนเต็มบวก หรือพูดง่ายๆคือเรากำลังพูดถึงเลขที่มันไม่ติดลบนั่นเองนะครับ สี่จำนวนเรียงกัน ขีดเส้นใต้คำว่าเรียงกันเลยครับ เพราะฉะนั้นครับแน่นอนเราจะต้องสมมุติ x ขึ้นมาหรือสมมุติตัวแปรขึ้นมาครับ เราจะไม่คิดล่องลอยนะครับว่าเอ๊ะเลขสี่ตัวเรียงกันด้วยรวมกันแล้วได้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ กว่าจะคิดได้ช้าและอาจจะเหนื่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิ่งที่ครูสอนไปเมื่อคลิปแรกนะครับมาช่วยนะครับ เอาละครับ รวมกันได้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ จงหาจำนวนที่มากที่สุด ย้ำครับ ใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับครูหรือคนที่เพิ่งเริ่มเรียนในเรื่องของการหาผลรวมของจำนวนที่เรียงกันนะครับ ให้เราใช้สมมุติแบบนี้ครับว่าให้จำนวนน้อยสุดเป็น x ครับ เพราะฉะนั้นครับถ้า x เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้ว แล้วก็นั่นหมายความว่า จำนวนที่สอง จำนวนที่สองนะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับคนเก่ง ถูกต้องครับ คำตอบคือเลขที่มันเรียงกันยกตัวอย่างเช่นคำว่าเลขเรียงกันนะครับ สมมติว่าครูยกตัวอย่างเลขห้าสมมุติ เลขตัวต่อไป โทษครับ เลขตัวต่อไปต้องเป็นเลขอะไรครับ หก หก เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการ นะครับ ตัวน้อยสุดบวกกับเลขหนึ่ง หรือพูดง่ายๆคือ หก มาจากห้าบวกหนึ่ง แบบนี้ครับ ดังนั้นครับ ถ้าเป็นสมการตัวที่สองก็จะเป็น x บวกหนึ่ง ตรงนี้ทันนะครับ ใครยังไม่เข้าใจไปดูคลิปที่หนึ่ง ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปครับมันมีสี่จำนวน เพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องเป็นจำนวนที่สาม คนเก่งครับ ถ้าเป็นจำนวนที่สามล่ะ แน่นอนตัวแรกคือสมมติเป็นเลขห้า ตัวที่สองเป็นเลขหก ตัวที่สามต้องเป็นเลขเจ็ด ถูกต้องไหมครับ เลขเจ็ดมาจากไหน มาจากจำนวนน้อยสุดคือเลขห้า บวกด้วยสอง เราใช้หลักการเดียวกันเลยครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็จะต้องเป็น x บวกสอง และตัวสุดท้ายคือจำนวนที่สี่ หรือจำนวนที่เป็นไงครับ มากที่สุด เขียนเบียดหน่อยนะครับ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ x บวกอะไรครับ คำตอบคือ x บวกสามนั่นเอง โอเค ตรงนี้ทันนะครับ เอาละครับ พอได้ตรงนี้มาปุ๊บ ทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่ง ลองแทนค่าดีครับ ส่วนเลขตัวแรกเป็นเลข สิบ ตัวต่อไปต้องเป็น สิบเอ็ด สิบ ว่ามาจาก สิบ บวกหนึ่งได้ สิบเอ็ด ถูกต้องไหมครับ อันนี้ถูกต้อง สิบ บวกสองได้ สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ถูกต้องไหม ก็ถูกต้องอีก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เพราะฉะนั้นมันมาจาก สิบ บวกสาม ถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็น สิบสาม เห็นไหมครับ แค่นี้เอง พอเข้าใจความหมายนะครับ ตั้งต้นก่อนอย่าลืมนะครับ อ่า ตัวนี้คุณยังไม่ลบเลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ ตัวน้อยสุดเราสมมติให้เป็น x นะครับ ย้ำนะครับ เราใช้ตัวที่น้อยที่สุดนะครับ เป็นหลัก เพราะฉะนั้นครับ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย พวกเราดูนี้ครับ รวมกัน นั่นหมายความว่าครูจะสร้างสมการแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่านะครับ มันก็คือตัวแรกคือเลขตัวแรกคือ x บวกด้วยเลขตัวที่สองคือ x บวกอะไรครับ x บวกหนึ่ง บวกด้วย x บวกสอง บวกด้วย x บวกสาม เท่ากับอะไรครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นี่คือสมการครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้หลายคนพอเข้าใจนะครับ พอเข้าใจอยู่นะ ตามทันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับ นี่คือ x x บวกหนึ่ง x บวกสอง x บวกสาม ยังไม่ทันดูนะครับ ตัวแรก นี่คือตัวที่สอง ถูกไหมครับ ตัวที่สองนะ ตัวที่อะไรครับ ตัวนี้ x บวกสาม คือตัวที่สาม แล้วก็ x บวกสาม คือตัวที่สี่ เมื่อเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ มารวมกัน ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ พอได้นะครับ พอได้แบบนี้มาปุ๊บ หลายคนจะมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ ครูเชื่อว่าจำได้แน่นอนก็คือ เฮ้ย ครูบอลเคยสอนไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นก้อนต้องใส่วงเล็บ ใช่ครับ แต่ในกรณีนี้ครูไม่ใส่วงเล็บ ทำไมไม่ใส่ เพราะว่าหน้าตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายบวก ความหมายคืออะไรครับ นั่นหมายความว่าบวกแทบไม่ได้มีผลอะไรกับวงเล็บเลย ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคูณกันหรือเครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบ อันนี้ต้องใส่แน่นอนนะครับ ทันนะครับ ถ้าไม่ทันลองกลับไปทบทวนในเรื่องของสมการรูปแบบที่ สาม คือเรื่องของการทำลายบ้านโจรอีกทีนะครับ เอาละครับ พอได้ตรงนี้มาช่วยกัน เพราะฉะนั้นครับ การแก้สมการแบบนี้ เราใช้สมการรูปแบบที่สองจำได้ใช่ไหมครับ นั่นคือรวมมิตรพิชิตได้ เพราะฉะนั้นครับ x บวก x บวก x บวก x คำตอบตรงนี้คือ สี่ เอ็กซ์ หนึ่งบวกสองบวกสาม เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หก เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นครับ คำถามตอบครูก่อน ตรงนี้จำได้ใช่ไหมครับ ย้ายไปให้ใจโล่งๆ สมการรูปแบบที่หนึ่ง ย้ายใครครับ ระหว่าง สี่ กับบวกหก นั่นคือคำตอบคือย้ายบวกหกไป บวกหกย้ายไปจากบวกกลายเป็น ลบถูกไหมครับ และย้ายไปต่อด้านหลัง ทันนะครับ เป็นตัวนี้ ทางซ้ายเหลือใคร อ่า เป็นเรื่องของสมการเรามาทบทวนอีกแล้วนะครับ ก็คือ สี่ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ลบกับหก ได้ สองพันแปดร้อย อะไรครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ สี่คูณอยู่ติดกันคือการคูณยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับครูไม่เขียนให้ดูนะก็ถือว่าต้องพอได้แล้วนะครับ แล้วก็ย้ายมาจาก คูณกลายเป็นหาร เอาละครับถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บทำไงต่อดีตั้งใจดูนะครับเพราะฉะนั้นสี่ตัดใครได้ครับสี่ตัดยี่สิบแปดได้สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ สอง แปดและก็สี่ หนึ่ง สี่นะครับเพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าตัวที่น้อยสุดตั้งใจดูนะครับเท่ากับว่าตัวที่น้อยสุดของครูคืออะไรตั้งใจดูนะครับ ตอนนี้เราได้นะ x เท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ x เราได้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้า x เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดความหมายของมันคืออะไรตั้งใจดูนะครับ แสดงว่าตัวแรกตัวน้อยสุดนะ มันคือเลขอะไรครับตัวน้อยสุดนะก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ทันนะครับ จำนวนที่สองมันต้องมาบวกอีกหนึ่งจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับจำนวนที่สองต้องมาบวกอีกหนึ่งดังนั้นครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เจ็ดร้อย ยี่สิบสองตามทันไหมครับเนี่ยครับคือเลขมันเรียงกันเช็คว่าจริงไหมเฮ้ยมันเรียงกันจริงๆเห็นไหมครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบสองตัวต่อไปแทบจะไม่ต้องเขียนให้ดูด้วยซ้ำก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม และตัวสุดท้ายครับ จำนวนที่มากที่สุดคำตอบคือเจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ สี่จบแล้ว พอเข้าใจความหมายนะครับย้ำอีกครั้งครับถ้าเป็นเลขที่เรียงกันมันจะเพิ่มขึ้นตัวน้อยสุดสมมุตินะครับอย่าลืมนะ เน้น เราจะพูดถึงตัวน้อยสุดเป็นตัว x หรือพูดง่ายจะเป็นตัว y อะไรก็ได้แล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับตัวน้อยสุดเป็น x ตัวต่อไปเลขเรียงกันตัวต่อไปจะเป็น x บวกหนึ่ง x บวกสอง x บวกสามไปเรื่อยๆมีสี่จำนวนก็เรียงแบบนี้ครับมีห้าจำนวนก็เรียงเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวกสี่แค่นี้เอง เอาละครับสำหรับข้อแรกหลายคนพอเข้าใจแล้วนะครับเหมือนเดิมครับติดต่อได้สองช่องทางครับสามารถติดต่อทาง Facebook ครูได้คือบอลติวเตอร์แมทนะครับหรือที่สองครับถ้าไม่เข้าใจเราสามารถขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยนะครับเพื่อไปทบทวนความเข้าใจครั้งหนึ่งได้นะครับขอทางอีเมลได้เลยคือ คูบอล ดอท เซน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ เอาละครับสมการ ผลรวมจำนวนเรียงกันหรือ คู่คี่เรียงรวมนะครับคู่คี่เรียงรวม ครูขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหานะและเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะครับว่า ในข้อที่สองที่เป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยจะสามารถใช้รูปแบบที่เราเรียนมาคลิปแรก มาแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายและเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ